เอายัง
สวัสดีค่ะ <laughs> จะพามาดูการตัดพริกไทยนี่ เราก็จะเลือกกิ่งแบบนี้ไง กิ่งที่มีราก อ่อนๆแบบนี้ เพื่อที่จะไปปัก ตัดจากต้นแม่มัน นี่ก็คืออีกหนึ่งต้น ต้นแม่ของมัน ก็จะเป็นงี้ แล้วก็หาได้นะ บางทีมันก็ ขึ้นกับดิน อันนี้ช่ออ่อน นี่ช่ออ่อนๆเม็ดเล็กๆยังไม่เต็มเท่าไหร่ นี่ปะ อันนี้ก็เล็กไปนะ โอ้แข็ง เนี่ยจริงๆแล้วรากกำลังจะขึ้นเนี่ย อันน้อยๆเนี่ย มันก็จะเลื้อย เริ่มออกช่อแล้ว เลื้อยไปทั่ว จริงๆแล้วมันชอบร่มนะคะ ถ้าปลูกที่ร่มๆอาจจะจะดกแล้วก็งามกว่านี้ มันเลื้อยเนี่ย มันจะเริ่ม มันจะเริ่มเข้มแล้วว่ารากมันเนี่ย ป่ะวันนี้เรามาพาทำ นี่เคยทำวิธีนี้ไงค่ะวิธีเคยเล่าให้ฟัง เนี่ย มันไม่ติดก็ไม่รู้ทำไม เราก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ในการมาตัดเพื่อที่จะไป ปักชำ ป่ะเราไปดูกัน อันนี้เราก็คือเตรียมดินนะคะ ที่เราไปตัดมาใช่ปะแล้วก็มาเตรียมดินเป็นถุงเล็กๆแบบนี้ <laughs> กบ เขียด เพื่อที่ว่าเราจะมาปลูก นี่ไง นี่เราไปได้มาสองช่อ ช่วงนี้แดดแรงฝนก็ไม่ตกมันก็เลย ออกช้าปกติจะออกเยอะกว่านี้นะ อันนี้เราก็วิธีการเตรียมดิน ต้นกล้าก็จะใช้ถุงเล็กไปก่อนนะคะ ถ้าแข็งแรงแล้วเราใช้ต้นใหญ่ ใช้ถุงใหญ่ เลือก ช่อที่มันมีรากออกนะยิ่งยาวยิ่งดีแต่ให้เป็นสีขาว สีขาวแบบนี้นะคะอย่าให้เป็นสีน้ำตาลเข้ม อ่านี่คือเตรียมดินแล้ว เราก็เสียบง่ายๆเลยอุ้ยเหมือนยากนี่เลยง่ายๆแบบนี้เลย อ่า ดินถ้ามีใครมีแกบมีขี้ไก่มีอะไรก็ใส่ไปได้นะคะใส่ไปได้ทุกอย่าง เหมือนกัน อ่าผู้ช่วยก็อย่างนี้เลยค่ะเสียบปักไปอย่างนี้เลย เอารากลง แล้วเราก็รดน้ำปุ๋ย ปุ๋ยหมักเหมือนเดิมรดน้ำให้มันชุ่ม เราปลูกช่วงนี้ดีนะเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเข้าหน้าฝนแล้วค่ะแต่ วันนี้เราปลูกที่บ้านนะ จากคลิปที่แล้วที่เป็นพริกไทยเม็ดนั่นคืออีกที่หนึ่ง ต้นแม่ อันนี้เราก็มา เอาจากต้นแม่ที่เป็นต้นลูกของต้นลูก เห็นไหมแล้วก็ตกแต่งอัดไป อัดไปนี่คือชำต้นกล้ามันทีหนึ่ง ปลูกให้เขาอยู่ต้นนะคะ ก็มีเชือก ค้ำไว้ก่อนก็ได้แล้วเชือกนู่นนะพี่ ก็หาเชือกมาผูก เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอาเชือกมาผูก เพราะเขายอดเขาอ่อนไปนะ อ่า ยึดไว้ ไม่ต้องแน่นเลยมากแต่ให้เขาอยู่ เกาะกัน อ่าประมาณนี้ ต้นอ่อนแต่ว่ามีรากแหละรากงอกแหละ ประมาณนี้ เราจะไว้ไหนดี อ่าแล้วทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ เอาไปไว้ร่มๆ อันนี้ก็จะประมาณนี้นี่นี่คือ ต้นที่เราทำเหมือนกันเนี่ยค่ะแต่ว่า แอบเอามาไว้ร่มๆแหละ ก็จะเป็นงี้ <laughs> มันไม่มีที่ร่มเท่าไหร่แล้วก็นี่เลยหาอะไรมา ใบมะพร้าวกับใบกล้วยอะไรก็แล้วแต่เห็นป่าเนี่ยเหมือนกันเลย นี่ชำพี่อันนี้นานเท่าไหร่คะอาทิตย์หนึ่งได้ไหมเซตเนี้ยเนาะอาทิตย์หนึ่งละ เนี่ยเซตเนี้ยอาทิตย์หนึ่งละ ส่วนอันเนี้ยสองอาทิตย์ดูดิแตกใบอ่อนมาแล้ว แตกใบนี่แตกช่อใหม่จากตอนแรกมาแค่ เนี่ยใบจากที่ตอนปักชำครั้งแรก และอันนี้ก็คือแตกช่อใหม่ โอ้ยแม่คุณ เห็นชัดป่ะ แตกช่อใหม่ เนี่ยแข็งแรงมากแข็งแรงเวอร์ อันนี้คือรอดแน่ๆอยู่แล้วนะคะ ได้ตั้งหลายช่อ อ่า อันนั้นก็คือปักชำเหมือนเมื่อกี้เลยวิธีเดียวกันเลย ข้างล่างที่เป็นถุงนี้แต่จริงๆแล้วว่าตัดตูดแล้วนะให้รากมันใส อ่ามาแล้วต้นนี้ นะคะ ต้นนี้แล้วก็ไว้ตรงนี้แหละ อย่าให้เขารอดก่อนพอเขารอดแล้วเราก็ ให้ดูว่าเขาน่าจะรอดไหม ประมาณสามวันห้าวัน ถ้าใบไม่ดำไม่อะไรก็ ก็คือรอด อันนี้นะที่เราทำเมื่อกี้นะ มา มาอุบไว้ ล่มๆอยู่ด้วยกัน อีกหนึ่งต้นปลูกโบน่ารักไปอีก เดี๋ยวนะคะ <laughs> แหวกมาก็เจอมุมนี้อีก มันต้องมีสิ เห็นไหม เราต้องขยายอะนะ ที่มันไม่ล่มเพราะว่าเราตัดกิ่งมะรุมออกไปเยอะนะ แดดมันก็เลย ค่อนข้างแรง เดี๋ยวพอมะรุมโตมันก็จะ มันก็จะเป็นร่มเงาแหละ แต่ว่าช่วงนี้เราก็ต้องช่วยมันก่อน ในนี้คือเยอะมากนะคะ แอบดู เอา บังกล้องอีก แอบดู อันเน่จ้าเอ๋ นี่ หลายวันแล้วนะคะ พวกนี้คือรอดแน่นอน แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่แน่ใจ ลักษณะ ยอดดำเนี่ย อาจจะ อาจจะไม่นะ ต้นเนี้ยเนาะ อาจจะไม่ แต่ต้นอื่นน่ะรอด ที่คุมๆนี่พริกไทยนั้นนะคะ แอบไว้ จ้าเอ๋ นี่ก็พริกไทย <laughs> แต่ว่าไม่น่าจะรอดนะเดี๋ยวดิ ฝั่งนี้ไม่น่ารอด แต่ทางนู้นน่ะได้ โอเค แล้วก็เอาน้ำมาเติม เอาน้ำมาลด ลดน้ำนิดนึง อืม ให้ความชุ่มชื้น ให้ความชุ่มชื้น แต่ว่ามันมีต้นที่รอดแล้วล่ะค่ะ หลายต้นอยู่ที่ เนี่ยต้นนี้หนึ่งแหละ เพราะต้นนี้ สองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วเนาะ ได้แล้วแหละ ความนานของมัน ก็จำวันที่ไม่ได้แน่นอน แต่ว่านานแหละ เพราะว่าเขาแตกช่อแตกใบใหม่ เป็นเรื่องเป็นราวแหละ ส่วนข้างในก็อาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ น้องใหม่ก็นี่ไง โบแดงเรานี่ไง เพิ่งจะผูกเมื่อกี้นี้ สองต้น เห็นไหม ไม่ยาก วิธีการปลูกพริกไทยไม่ยากเลย ถ้าใครสนใจหัดทำเองได้นะ ง่ายๆ ทำเองที่บ้าน แค่ เน้นว่าต้องอยู่ในที่ร่มหน่อยนะคะ เตรียมดิน เตรียมดินแล้วก็หมั่นรดน้ำ ก็ชอบความชุ่มชื้น แหม แอบ แอบตลอด โอเค เพื่อนๆ แค่นี้นะ มาถ่ายดูปลูกเองง่ายๆที่บ้านออกมาทำกันได้นะคะ แค่นี้ บ๊ายบาย